ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ข้าพระพุทธเจ้า ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ข้าพระพุทธเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ข้าพระพุทธเจ้าดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงยิ่งต่อตนเองและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าตระหนักดีว่าการดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นหน้าที่ที่สำคัญต่อการพัฒนาการศึกษาของชาติ ต้องใช้ความรู้ความสามารถและความเสียสละทุ่มเทเป็นอย่างมาก เพื่อให้องค์กรยังประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นแหล่งรวมสรรพวิชาที่สั่งสมและสืบทอดมาจากองค์ความรู้ของบูรพาจารย์ในหลากหลายสาขาวิชา ที่มีความตระหนักในหน้าที่ คือการสร้างบัณฑิตให้มีความรู้ ทักษะที่จะพัฒนาก้าวหน้า เมื่อองค์ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ จะก่อเกิดเป็นฐานของการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า ตอบสนองการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติในทุกมิติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความพร้อมในการถ่ายทอดทักษะประสบการณ์ หล่อหลอมความคิดและจิตใจอันดีงามออกสู่สังคมผู้บริหารและบุคลากรทุกคนล้วนมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การบริหารมหาวิทยาลัยสอดคล้องกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า แหล่งวิชาการสร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรมนำสังคม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ข้าพระพุทธเจ้าดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประกอบกับความตั้งใจอย่างแรงกล้าจากฉันทานุมัติของประชาคม ที่ได้ให้โอกาสในการทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ ข้าพุทธเจ้าจึงขอให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะปฏิบัติหน้าที่ทุกภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เพื่อนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตลอดจนสังคมท้องถิ่นและประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ